สวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ หมู่บ้านประมงแถวพันท้ายนะครับวันนี้ก็จะมา ลงเรือตกปลากระพงกันนะครับช่วงนี้ปลากระพงก็ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะแต่ว่าว่างอ่ะ ว่างตอนนี้ก็ต้องมาตอนนี้แหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ว่างนะครับก็เลยมากันนะครับวันนี้เราจะไปลงเรือกันกับไต๋นัทพันท้ายนะครับนะไต๋นัทเตรียมของอยู่ นะครับนะก็กำลังจัดของจัดอะไรกันอยู่แล้วก็เซตอุปกรณ์อยู่ด้านบนเลยรอน้ำด้วยนะครับน้ำยังไม่ขึ้นเลย นะครับก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้อะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ในเรือแล้วกันเนาะนะครับก็เปิดตัวก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจะรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม อ่ะโอเคครับน้ำได้แล้วได้เวลาออกแล้วครับไต่นัทก็จะพาเราไปบันเทิงแล้วนะวันนี้จัดเต็มนะไต่นัท เอาเต็มๆเลยนะกำล้วนๆ <laughs> โอเคครับทุกอย่างพร้อมแล้วเดินทางครับผมลุย มีเรือสวนมาลำหนึ่งนะครับอย่าให้ทายว่าใครทายมาเลยครับทายมาเลยเม้นทายมาเลยใคร รู้จักหรือเปล่าทายมาเลย หนึ่งในไอดอลของเรานะครับผม ทายมาทายมา เริ่มชัดหรือยัง ใครเอ่ยใครเอ่ย นี่นะจูของเรานี่เองนะครับผม วันนี้นะจูเรือมาเทสนะครับเดี๋ยวก็ตามชมช่องนะจูดูแล้วกันนะเรือลำนี้ออกคลิปมาหลายรอบแล้วโอเคนะครับเพื่อนๆก็ถึงหมายแรกกันแล้วนะ หมายที่นี่จะเป็นลักษณะเป็นก่ำหอยนะครับก็คือหลักที่เขาปักอยู่ในคลองนะครับแล้วความที่มันเป็นน้ำเค็มนะเป็นน้ำทะเลมันก็จะมี เขาเรียกอะไรตัวเพรียงมาเกาะกันเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะมีความคมบาดสายนี่ครับ สายเอ็นธรรมดาที่ตกแม่น้ำทั่วไปผมบอกเลยไม่ผ่านแน่นอนเพราะบาดกึ๊บทีเดียวคมยิ่งกว่าพี่โกนอีกนะครับคมมากเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ต้องพิเศษสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรื่องอุปกรณ์เดี๋ยวกลางคลิปเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่าต้องยังไงกันบ้างนะครับถ้าใครเพื่อนๆที่เคยดูคลิปผมแล้วก็อาจจะรู้แนวทางอยู่แล้วบ้างนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ใจเย็นนิดนึงค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวหมายแรกเดี๋ยวขอหาตัวแรกก่อนนะครับเอาขวัญกำลังใจก่อนเราตอนนี้ นะครับผม ไหน กินแล้วป่ะ ตัวเล็กก็ดิ
เอาป๊อปมาตีกินเข้ามานั่น
กาดเปจะเหลืออะไรพี่อย่างนั้นน่ะ นะเกี่ยวกุ้งให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับได้ เราแม่งเห็นไหม
จะตีใช่ไหม เอาดิรออะไรนะมีป๊อปมาก็ตีดิ ตีเลย อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆถึงหมายแรกก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะฮะทุ่นลอยนะครับไอ้กุ้งเป็นลอยไปที่หมายนะครับผม กระพงมันจะชอบอยู่ตามกับอย่างนี้นะมันจะมีที่หลบที่พรางแล้วหากินลูกปลากินเหยื่ออะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากที่เหรอคันไหน
เดี๋ยวเพิ่งตรงเอ้าเดี๋ยว ขายแล้วมั้ง หน้าขายก่อน
โอ้แต่
เอ้า ตัวใหญ่อะ
แล้วก็ไม่น่าใหญ่ไม่น่าใหญ่ อ่ะนะครับเพื่อนๆ มันน่าจะหลุดคายไปใส่นั่นน่ะข้าวไปเฉยอ่ะ
มีค่ายังไม่แน่นอ่ะ
ข้าวไม่แน่นเนี่ยเพราะส่งจังหวะสองแล้วก็สาดรอแล้วนะเมื่อกี้เห็นแล้วรอแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้กำลังเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงบรรยากาศเลยกำลังจะบรรยายเลยนะนี่ปลากินนะครับแล้วก็เหวี่ยงกล้องทิ้งไปเลย <laughs> จะตั้งก็ไม่ทันเนี่ยแล้วปลามันลากเข้าไปตรงก่ำแล้ววัดไม่ติดนะครับเสียดายแต่ว่าปลามันยังไม่โดนเบ็ดนะผมว่าเดี๋ยวมีซ้ำเดี๋ยวมีซ้ำ เดี๋ยวตามชมดูครับตามชมดู
ที่เอาตามมา
ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศกันต่อนะเมื่อกี้นี่คันนี้กินนะเมื่อกี้ทุ่นตัวนี้นะครับ แม่เสียดายตัวแรกวันนี้ว่าเพื่อนๆจะได้ชมแล้วนะครับไม่เป็นไรอาจจะชมบรรยากาศต่อช่วงนี้ลมหนาวกำลังลงนะครับเราไปคลองใหญ่ๆไม่ได้นะลมแรงมากๆนะครับ คลื่นแรงลมแรงนะครับก็เลยต้องเข้าตามคลองเล็กๆแบบนี้นะครับดูวิว อากาศดีมากไม่ร้อนเลยอากาศดีมาก นะครับบรรยากาศสวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แค่มาชมธรรมชาติก็คุ้มแล้วครับวันนี้สุดยอดนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามชมปลาตัวแรกกัน นี่น้ำมันไหลสวนเนี่ยเคาะเบาๆไว้ก่อน สวยงาม เฮ้ยแน่นั่นแน่เฮ้ย กระพงไฟตั้ม <laughs> ลาเข้ากำขาดเปิดมือสั่น <laughs> เห็นยัง
อ้าว
โอเคครับเพื่อนๆตัวแรกมาแล้วนะอันนัดเขาหน่อยท้อนลูกท้อนลูกช้อนช้อน ว้าว
สวยครับไซโลครับไซโล
กูรอดแล้วเว้ย ว้าย อ่ะรบกวนหน่อยนะพี่แป๊บนึง อ่ะกระพงคลองตัวแรกมาแล้วนะครับกระพงธรรมชาติเลยนะนี่ตัวที่สวยเลยไซโลไซโลสุดยอด <laughs> รอดแห้วแล้วเว้ย โอเคครับผมตามชมต่อวันนี้มีลุ้นสนุกแน่นอนครับผม อุ้ยโดนแล้วนะครับโดนอีกคันนะหูไม่ตั้งกล้องด้วยทำไมหมุนซ้ายไม่หนักเหรอ โอ้ไม่เปลี่ยนข้างให้พี่เอสสวิงตั้งแล้วสวิงตั้ง อุ้ยใหญ่ใหญ่
ย้าย
อุ้ย
อ้าวไปไก่เป็นตัว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สุดยอดสุดยอด
เอาพี่หมุนขวาพี่
เด๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ไม่บอกผมี จะเปลี่ยนให้จะเปลี่ยนให้
เอาตัวที่2เรามาแล้วนะครับตัวนี้โอ้โหเกือบ2โล2 โลใกล้เคียงแล้วตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับผมโอ้โหผลงานดีนะฮะโอ้โหรอดแห้วกันแล้ววันนี้เหลือไต่นัดแล้วทีนี้ โอ <laughs> เคครับอ่ะพี่ปลายังไม่กินหรอกอ่ะฝากก่อน ขายหน่อย
โอ้ตัวที่สองยังผูกไม่เสร็จเลยอ่ะ
ตัวที่สองไม่ได้
เพื่อนๆครับมาอีกตัวแล้วนะครับถ่ายหน้าผมที่ <laughs> บันทึกแล้วบันทึกแล้วตัวเลขรันแล้วใช่ไหม
อ่า
โอเคครับเพื่อนๆมาอีกตัวแล้วนะสุดยอดเลย เมื่อกี้กำลังเผลอด้วยนะไซส์สวยไซส์โลเหมือนเดิม
ขาแทบตกน้ำ
คันแทบพุ่งเลยครับกินแรงมากนะกระพงที่นี่สุดยอดเลย นะครับผม นะครับสกอร์บวก2แหละเดี๋ยวตามชมต่อดูซิว่าวันนี้จะมี trophy ไหมเดี๋ยวตามท่า trophy กันครับผมโอเคครับผมนะครับไต่นัดเราล่ามปลาเป็นพันละวันเลยแล้วนะตัวสองยังผูกไม่ทันเสร็จเลยนะเมื่อกี้ตัว3กินมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตามชมดูครับ ก็สำหรับหมายนี้นะหมายแรกนะอยู่กันประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะได้แล้วนะครับ3ตัวแล้ว3ตัวแล้วสุดยอด นะครับ วันนี้มุมกล้องอาจจะดูต่ำๆเตี้ยๆนะครับผมไม่กล้าตั้งกล้องสูงนะกล้องตั้งยากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีตากล้องรบกวนพี่เขาถ่ายให้นะครับก็ขออภัยด้วย นะครับเดี๋ยวตามชมต่อผมว่าหมายนี้น่าจะยังมีตัวอยู่นะน่าจะมีอีกแต่ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะครับโอเคครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับหมายแรกนะ3หน่วย นะครับแล้วก็นั่งกันอยู่ประมาณราวๆครึ่งชั่วโมงนะครับไม่กินเลยนะครับก็ย้ายนะครับ มีวัดหลุดไป2ทีนะหมายนั้นกิน5ทีนะได้3ตัวถือว่าโอเคนะสำหรับผมถือว่าโอเคแล้ววันนี้แบบ วันนี้ชิลแล้วล่ะสบายแล้วเรามีผลงานแล้วโอเคแล้วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวเราตามหา trophy กันนะครับมาลองดูซิว่า ในคลองนี้นะครับจะมี trophy ให้เราหรือเปล่านะครับตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวตามชมกันนะครับตามลุ้นกันดูโอเคครับผมนี่เริ่มเข้าหมาย2ละ เดี๋ยวผมขอปักถอด <laughs> ทำเอง โอเคนะครับเพื่อนๆเราถึงหมายที่2กันแล้วนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไหลไม่แรงมากนะน้ำไหลถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาตามชมหมายนี้ดูว่าจะมีอะไรนะไต่เขาเรียกนักเลงคุมก่ำเหรอ เดี๋ยวตามชมดูครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆเราย้ายมาหมายที่3นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ หมายที่2เมื่อกี้นะ มีดึงจมทีเดียว นะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะตัวใหญ่นะครับมันดึงช้ามากก็เลยค่อยๆส่งสายไปนะครับ ก็วัดไม่ติดนะครับไม่เป็นไร นั่งสักพักเงียบเราก็เลยย้ายมาหมายที่3นะครับดูสภาพหมายมองไม่เห็นเลยนะแต่ข้างล่างเป็นก่ำทั้งนั้นเลย นะครับคิดว่าน่าจะมีตัวใหญ่ซ่อนอยู่นะ trophy ของเราวันนี้ยังไงก็ต้องเจอแน่นอนครับผม เดี๋ยวรอชมนี่ช็อตนี้เลยทุ่นจม คู่กลางนี่มั่นใจเลยคอยดูนะ <laughs> ดิวไว้แล้วพี่ เต็มที่
ใช่
รอข้างเสาดูก่อนดิตัวใหญ่โอ้ยนะสวย ถึงเสาใส่ฟับเลยนี่เป็นไง แปวนิ่ง <laughs> เอาใหม่ ปักปลดลบมาเว้ยลบประทอน ขาดไปเลย ขาดไปเลย
อะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้ลูกอะ
โอ้โหกินแล้ววิ่งอย่างนั้นอย่างเดียวเลย
กระโปรงก็
กระพงกินกุ้ง
กระพง มันก็กินกระพงมันก็กินกุ้งตายนะ
มันก็กินนั่นดิ
กินเนี่ย
กระพงก็
เห็นว่ามันวิ่งมาเมื่อกี้ป่ะ
เออเห็นแล้ว ขาดแล้ว
จะเรือหรือ
ไอ้เรือนี่ ไอ้เหี้ยทุนเยอะแยะไม่แดก
กุ้งเป็นว่ายกันให้หลอนๆไว้กินยี่มากินคันนี้
ว่าปลามันอยู่หน้าดินเปล่า
กระชากแรงมากพี่เมื่อกี้
แรงอยู่
เออเห็นอยู่แรง
กระพงเลย
กินดูกินแบบนี่เหมือนกระพงเลยทีเนี้ย
ก็จะดุคงไม่ใช่หรอ
แล้วไปบื้อบื้อไปหนักๆเลยวูดวูดวูดขาดปุ๊บอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ ไต่บอกให้เอาคันเล็กมาตกปลากดปลาอะไรเล่นกันนะครับผมก็มาตกเล่นหย่อนตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแหละผมโยนเหยื่อแหละนะครับก็ สักพักมันกินผมก็นึกว่าปลาเล็กวัดปึกพอวัดปึกเสร็จนะ ฟืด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 ปึ๊ดเรียบร้อย นะครับเนี่ยนั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่าปลาอะไรนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลากระพงนี่แหละนะครับมันก็ไปกินเศษกุ้งเศษอะไรที่หน้าดินนะ ครับผม เสียดายไม่ได้ตัว อุปกรณ์เรามันไม่ใช่งานมันคือไม่ได้ตั้งใจตกมันนะพูดง่ายๆนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าสนุกสนานไปโอเคครับผม <laughs> กลัวคันพุ่งเลยนะ
น้ำเปื่อยนะ
วิ่งคิ้วสุดยังกระเทเลยอย่างเงี้ยนะ น่ารู้อ่ะ เอาแล้ว
โดน
โอ้ยบอกแล้ว
โอ้ย อะไรวะ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 3ได้แล้วมั้งน้ำเริ่มเบาแล้วนะครับตอนนี้น้ำจะเริ่มอ่อนลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันจะเปลี่ยนทางนะครับช่วงนี้คือช่วงนาทีทองเดี๋ยวมาลองตามลุ้นดูนะว่า เราจะมีผลงานไหม นะครับ เข้าหมายเรียบร้อยแล้วโยนเหยื่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าเรามาดูทุ่นกันดีกว่า อ่ะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำก็น่าจะเดินสวยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันหมายนี้ หมายนี้นี่ก่ำสวยมาก ปลานี่มีตัวทุกก่ำนะแต่ว่าจังหวะกินไม่กินเอาตัวได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวไปตามชมหมายนี้กันหมายสวยๆเลยเนี่ยน้ำสวยด้วยน้ำกำลังเอื่อยเอื่อยแบบ นะน้ำดีอ่ะ
น่าโดนอ่ะ
น้ำใสน่าโดนเลยเนี่ยดู โอเคครับตามชมครับ10 โลอยู่ไหน สามแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ได้
เขาต่อ โอ้โหใหญ่
ใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่
มาขี้เลยละ
เอาไต่รอดแห้วแล้วเว้ยวันนี้เว้ย
แม่งถูกแม่งอัด
โอ้ยกูเกี่ยวข้อพอดีเลยอ่ะ
โอ้พี่รู้ใหญ่แล้วตอนแรกที่มันชาร์จอะ
เออใช่
แม่งกดอะเลยเห็นไหมแม่งน้ำมาเนี่ย
เออเออ
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ สรุปผลงานเลยนะครับได้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันก็จะมีไซส์สวยๆอยู่3ตัวเลยนะไซส์โลแล้วก็2โลได้ประมาณนะครับแล้วก็จะมีไซส์แว้นมาตัวหนึ่งนะครับก็ สนุกสนานมากวันนี้ได้บรรยากาศที่แปลกใหม่นะครับเพราะว่าคลองที่ไปวันนี้นะครับถือว่าเงียบสงบมากนะครับแทบไม่มีเรือวิ่งเลยนะครับแล้วก็ มันเงียบอ่ะมันเป็นคลองที่ธรรมชาติมากๆนะครับก็ถือว่ามาชื่นชมธรรมชาติวันนี้ผมว่าโอเคมากๆนะครับผลงานที่ได้ก็ถือว่าพอกินอยู่นะครับผมตรงนี้สนุกสนานดีเนื่องจากว่าเวลามันหมดแล้วนะครับแล้วก็แสงมันน้อยแล้วนะครับสำหรับผลงานอาจจะได้น้อยไปนิดนึงนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเราพยายามเต็มที่แล้ววันนี้น้ำสวยน้ำดีทุกอย่างดีหมดไม่ดีอย่างเดียวปลา
ลม
<laughs> เอาลม
ลมกับปลา
ลมกับปลาลมมันแรงนะครับลมมันแรง
พลาดโอกาสเยอะ
ก็เลยทำให้เราพลาดโอกาสไปเยอะเลยนะครับก็ไม่เป็นไรฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่ไต่นัด
ครับ
นะครับโอเคก่อนจะจากกันนะครับเดี๋ยวผมฝากไต่นัดไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากไต่นัดไว้ด้วยนะครับก็ไต่นัดพันท้ายนะครับอยู่ให้บริการพาตกปลากระพงอยู่ย่านนี้แหละพันท้ายนรสิงห์นี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็รับงานทุกวันเนาะ
ทุกวันครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้น้ำดีด้วย
ใช่ครับ
เตรียมตัวได้เลยนะครับก็
ช่วงธันวามกรานะครับ
ติดต่อไต่นัดได้ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดก็โทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ โทรได้ทั้งวันตลอด 24 ชั่วโมงตี 3 ตี 4 ก็โทรมาได้นะฮะแฮ่ <laughs> ได้ป่ะ นอนอยู่
โทรมาทำไมกัน
นอนอยู่นะครับนอนอยู่นะครับโทรมาช่วงเวลาปกติแล้วกันนะครับผมหัวค่ำก็ยังพอได้อยู่สุดท้ายก็ต้องขอบคุณนะครับแรมคิงคองที่นี่ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้นะครับแล้วสำหรับแรมคิงคองที่นี่ก็ ให้บริการด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลากเรือมาแล้วอยากลง นะครับลงไปที่คลองตรงนี้แล้วก็วิ่งออกอ่าวไทยไปได้เลยนะครับไปได้นู่นเลยฮะทะลุไปยันนู่นเลยครับไกลเลย
เพชรบุรีพัทยา
นะครับไปพัทยาเพชรบุรีอะไรได้เลยนะครับก็แรมที่นี่ให้บริการราคาถูกมากๆและมีห้องน้ำด้วยมีน้ำจืดให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างสะดวกสำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะงั้นก็ฝากไว้ด้วยแรมคิงคองของที่นี่นะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยไปก่อนแล้วครับ ไปดูปลากัน